มาสวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับโปเกมอนนั่นเอง มาวันนี้เรามาแก้แค้น ยิมกันดีกว่า หลังจากที่ part ที่แล้วนี่เก็บเวลแทบตายครึ่งชั่วโมงกว่า มาหวังว่าจะยังไม่ลืมทางเนาะ ถ้าจำไม่ผิดอุ้ยตัวข้างล่างก็ทำกูหลอนทุกที ขึ้นทางนี้ ใช่ไหม แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ ผิด อุ้ยเวลสิบสาม โอ้ โอ้โหแรงกันโอ้ยโชว์ เฮ้ย โอ้โหมันตบหลายท่า ตบหลายทีมาคาราเต้ โอ้เดินผิดนิดเดียวเสียเลือดฟรีเลย จำทางไม่ได้เอาใหม่แต่ว่าไม่เป็นไรอาจจะชนะก็ได้ โอ้โหโชว์ว้า อ้าทีเด็ดกูไปแล้ว อะไรเรายังมีนี่อยู่ ล็อกทอมอุ้ย เฮ้ยยา บุเลตซีด บุเลตซีดอ่าเยี่ยมยังเอาได้อยู่ เชงเป็นดอสันก่อนดอสันเนี่ยเราสามารถใช้พาว ต่อได้ยา ตายซะ เฮ้ยลีเหรอคิดว่าลีเหรอลีได้กี่รอบกันฮะ เออมา เปลี่ยนเป็นไทนี่ ไทนี่ต้องไหว เอ่อ แมกนิตูด เฮ้ย แมกนิตูดเวอร์ชันแปด โอ้เฮ้ยเฮ้ยไทนี่ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงทำอย่างนี้กับไทนี่ได้ไง โอ้มันรีเลือดเลือดซีดเลย ยาโอ้โหที่จะตายเลือดหกสิบแล้วนะ เราสันเราต้องพึ่งนาย โอ้โหหลับนิดเดียวอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมไม่น่าไปเสียเลือดเดี๋ยวเราต้องเซตโปเกมอนตามลำดับก่อนนะครับตัวแรกที่เราต้องใช้เนี่ย คือ คุโรบุตะเอ้ยไม่ใช่อดัมสมิธอ่าโอเค ไป เดินให้ถูกทางด้วยนะไม่งั้นมัน ไอ้นี่เสียเลือดฟรี เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ ตรงนี้ขึ้นไปเลยอ่า มา แก้แค้นใหม่ ตัวนี้เราต้องใช้ Bullet Seed Bullet Seed ของอดัมสมิธเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดี ในระดับหนึ่งเลยอ่า เยี่ยมตัวต่อไปเป็นดอสันมาดอสันจัดการพาวอย่างเดียวนะครับดอสันช่วยเราด้วยเรากินกล้วยอยู่บนหลังยาไม่ใช่ไม่ใช่ โทษโทษ เบอร์สิบเจ็ดแล้ว โอเค ตัวต่อไปไทนี่มาก่อนเลยมาตอดก่อน มาตอดมันก่อนเลย เอ่อด้วยแมกนิตูดนี่แหละ แมกนิตูดเวอร์ชันหกโอ้โหของเวอร์ชันสิบดิอุ้ย โอ้โหสุดยอดสุดยอดถือว่าตอดได้รุนแรงมาก เอาดอสันก่อน โหมันรีอะ ไอ้เหี้ยมันจะรีทำไมวะปกติกูก็ยากอยู่แล้วอาร์มสมิธบูเลตซีด อ่า โอ้โหคุณโรบุตะอะไรยังไม่ได้โชว์เลย โอ้โทษทีนะคุณโรบุตะอ๋อเปิดแสงหมดละ รีซีฟอ่าทีนี้เราก็จะสามารถใช้ เราได้ ที เอ็ม ศูนย์แปด แล้วเราก็สามารถใช้แฟลชเราได้ด้วยใช่ไหม โอเค ถ้าเราไปคุยเนี่ยเราต้องคุยไหมเอ้ยเราจะต้องสู้ไหมไม่ต้องสู้เนาะ ถือว่าเราเคลียร์แล้วนี่ เยี่ยม รักษาเลยโอ้โหคุณโรบุตะเลยยังไม่ได้สู้เลยนะเนี่ย ผมอยากเก็บโรบุตะไว้เป็นท่าไม้ตายไงแต่ประเด็นคือยังไม่ได้ใช้เลยไม่เป็นไรนะไม่ต้องงอน เก็บตั้งนาน เดี๋ยว part หน้าค่อยไอ้นี่ก็ได้เออเดี๋ยวเราค่อยใช้ ยิมหน้าก็ได้ไม่ต้องห่วง โรบุตะนี่ถือเป็นท่าไม้ตายเป็น big boss สำหรับเรา เป็นแบบว่าซันเอกอะซันเอกซันเอกฟิต โอเคงั้นเดี๋ยว part นี้เราพอแค่นี้แล้วกันนะครับก็สี่นาทีเอง <laughs> คลิปที่แล้วนี่ตั้งสามสิบห้าคลิปนี้นี่สี่นาทีถามว่าทำไมน้อย ก็ก็กูเคลียร์แล้วอะโอ้ยอ้าว บีบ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  โอ้มิเชล this is Losenis of the I heard of moving thought of me เพราะฉันได้ข่าวมาว่าเธอเลื่อนแรงแล้วนี่ เธอเป็นเทรนเนอร์ที่ดีจริงๆนะเก่ง อ๋อ โอเคทีนี้เราลงตรงเนี้ย เราก็จะตัดอ่ะเดี๋ยวผมให้ลงให้ดูแล้วกัน มันก็จะยังไงอ่ะ เฮ้ยไม่เอาเสียเวลา มันก็จะแบบว่า แบบ เรียกว่ายังไง เปิดไฟได้อะเออเปิดไฟหน้าได้ไม่ใช่ไหม แบบอ่าสว่างขึ้นแต่ก็ไม่ใช่สว่างหมดแมปนะ แต่ก็โอเคอ่ะมันก็สว่างชัดเจนขึ้นเยอะขึ้นนะ ตัวนี้อารอน เวซีด โอ้โหแต่ตีมาหนึ่ง เออ อะไรอะ โปเกบอลว่ะ สู้แบ็คเวลสิบเลซีดหน่อยดิ ไม่เข้าเลยตัวนี้มันหนาจริง ล็อกทูม ไปล็อกทูมไม่ได้ด้วยเอาหินทับไม่ได้เพราะว่ามัน มันไม่ใช่ monster ปกติทั่วไป อุ้ยโอ้โหคัดคัดได้เยอะมาก อ่าหลับไปเลย ลงมาอีกชั้นหนึ่ง คัดคัดไม่เข้าแต่ว่าอันนี้ Bullet Seed เข้า อ่าสองทีหลับ ถือว่าเป็นการมาเก็บเวล ตัวต่อตัวอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ Bullet Seed แบบ คัดล็อกทอม เพราะว่าเราไม่เอาอ่ะอืม อ๋อ ใช่ เราได้ท่าใหม่มาด้วยนี่ บัคอัพ โอ้โห รูปตะใช้ได้เว้ย นานทีจะใช้ได้ เอาท่าอะไรดี เฟกเอา มันไม่ค่อยดีอ่ะ อืม เดี๋ยวลองดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเราใช้ มัน มันทำลายหินได้ปะ หรือว่าไม่ได้เป็นท่าเฉยไม่ได้ ไม่ได้ เป็นท่าเฉยโถ นึกว่าจะเอาไว้ทำลายหินได้ เกลียดสู้อ่ะ ตัวนี้มันถึก เอเวอร์สโตน มิเชลพุทเอาไว้ ไอเทมพ็อกเก็ต ทำเชี่ยอะไรได้วะ หลักกิโลอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เราก็จะขึ้นมา เราก็จะขึ้นมาอยู่ตอนแรก เดี๋ยวเราขึ้นไปอีก เราก็จะไปอยู่ตรงข้างบนนะฮะ ตรงในถ้ำอะ ในถ้ำชั้นบนสุดอะ มันจะมี เราจะเห็นได้นะ ว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไร เป็นที่ที่เราขึ้นไปไม่ได้อะ แต่ว่ามันมีข้างบนอะ มันมีบันไดอยู่ มันมีบันไดอยู่ กูชอบเรียกบันได เรียกติดปากตั้งแต่เด็กๆนะฮะ โอ้ย ตัวนี้มันปัญหาเยอะ ไม่สู้ นกตุ๊ดเว้ย เนี่ย เราก็จะขึ้นมาอยู่ชั้นนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมีของหรือเปล่า เอาดิ เฮ้ย อ๋อ เออ มันมีทางออกไปข้างนอกนะฮะ นี่ ซึ่งไม่รู้นะว่าออกไปแล้วเจออะไร อ๋อ เจอสตีเว่น I'm interest rare stone กูกำลังหาหินที่โคตรแรอยู่ มันมีจดหมายให้เขานี่ไง เขาให้ ที เอ็ม เราอะโอเค บันทึกชื่อ บันทึกชื่อสตีเว่นในโปเกตนะ โปเกนาวิแล้ว แล้วถ้าเราเดินในนี้จะมีโอกาสเจอโปเกมอนในตำนานไหม ผมจะเดินสักสามรอบบ้านเผื่อเจอ มีไหม ไม่แน่นะ มันดูเป็นสถานที่ลึกลับ อาจจะเจอก็เป็นได้ โห เจอแต่มึง มึงนี่ลึกลับจริงๆ ไปแหละ แล้วตรงนี้มันมีอะไรบ้างไหม อ่ะ มันลงได้เว้ย ไปแบบนี้ก็ดี ไม่ต้องเสียเวลา โอ้ เสี่ยงเนี่ยเจอเยอะ เนี่ย พอมันเห็นเรากดรันนะ มันชอบเจอเยอะนะ แต่ว่าถ้าเรากดเรากดสู้นะ เจอน้อย เจอยาก กวนตีนนะ เกมกวนตีน โปเกมอนเป็นเกมกวนตีนนะ โอเคนะ part นี้เราก็จบแค่นี้แหละ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะเดินทางกลับกันนะ ก็ถือว่าเป็น part นี้เราก็ได้มา สำรวจทดสอบเกาะนะครับ เกาะอะไร เกาะมะขาม โอ้ย จะเข้าเข้าออกบ้านคนอื่นไม่ได้ เสียมารยาท โอเคนะครับ นั้นวันนี้เราพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เก้าทีละ ถือว่าไม่น่าเกลียด ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ มีปัญหาอะไรเนี่ย อยากให้จับโปเกมอนตัวไหน ชื่อตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยนะครับ ชอบก็ นอกจากกดไลค์กดแชร์เนี่ย ก็ขอให้คอมเมนต์กันมาบ้างก็ได้นะ ว่าแบบเออชอบหรือสนุกอะไรเงี้ย ผมจะได้รู้นะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรอยากให้ปรับปรุง เช่นเสียงเบาไปอะไรยังไงเนี่ยบอกกันได้เลยนะฮะ คือ กู cast อยู่คนเดียว ยอดวิวเพิ่ม แต่ไม่มีคอมเมนต์คุยกับกู กูก็ นะ โอเคครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย